กิ๊ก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 จะ <laughs> อีหยังแก้มนี่แดงนี่ยุงกินอีกแล้วบ่นี่ฮะ โอ้ยยุงมาลักกินลูกข่อยอีกแล้วอยู่ในห้องเลยนี่ โอ้ยยุงนี่ อยากให้ยุงเด้ นะลูกเนาะอยากให้ยุงเด้อูดอยู่ก็ได้ อูดยาอยู่ก็ยังเขาเนาะลูกเนาะ สงสัยตาหนัง ตาหนังอันเล็กกะมันบ่จับแหละ ใส่สิได้เปลี่ยนตาหน่างใหม่แล้วตาหน่างกันยุง เด็กดื้อสิกินยา เด็กอ้วนสิกินยาปะลุง <laughs> โอ้ย เด็กอ้วนสิกินยาปะลุง แซ่บบ่ แซ่บบ่อ่ากินอีกแหละ เด็กอ้วนกินยาเด้ปะลุง ข่อยกินยาทุกมื้อเด้ปะลุง ข่อยกินยาแซ่บเด้อปะลุงเด้อ
ใจ
ข่อยกินยาแซ่บเด้อปะลุง
ชิงยุงเลย
อืม ปะลุงเอ้ยข่อยกินยาแซ่บเด้อ ข่อยกินยาแซ่บเด้อปะลุงเอ้ย ข่อยกินยาแซ่บเด้อปะลุงเอ้ยกินยาแล้วแล้วก็กินนะว้ายมาเด้อขวัญเอ้ย
อ่านดีเป็นลูก
เออสบายดีงามๆ เอาป้อนน้ำหนัก
อ่าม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 ากินนมกินนมกินนม
อ่า กินน้ำ กินยาแล้วก็กินน้ำ อืมตัวน้องน้องหูอยู่นมกับน้ำ น้องก็แยกเป็น อืม อืม พอแล้วน้องบ่กินแล้ว อาจารย์อาจารย์อี <laughs> กินยาแล้วอารมณ์ดี กินยาเขย่าขวดแล้วอารมณ์ดี
อาจะ
อะกิ๊กกิ๊กกิ๊กจะ
เอ จะ เอ
<laughs>
เอจะเอ
กิ๊กกิ๊กจะ
จะ เอ
ตะอี กิ๊ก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 จะ เอ้ยยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆให้ปลาลุงเบิ่งไว้ยิ้มงามๆดูยิ้มหล่อๆดูยิ้มหล่อยิ้มแนวใด ยิ้มแนวใดหล่อๆนะยิ้มแนวใด ยิ้มเบิ่งก่อนนะ ยิ้มหล่อๆยิ้มเบิ่งก่อนนะ กิ๊ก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 จ๋า
แม่ประจักษ์สีชมพูอันนี้ สีม่วง
อาบน้ำบ่ลูก อาบน้ำบ่ อาบบ่น้ำนาน เฮ้อสมาแต่เช้าแท้ อากาศยังเย็นอยู่เลย อากาศยังเย็นอยู่เลย อุ้ยคือมืดแท้ คือมาดำแท้อันนี้ ฮะ คือมาดำแท้โอ้ยยุงกินลูกข่อย ยุงเนี่ย มากินลูกทราย ใส่อึ่งแม่ไข่ข่อยนี่ อึ่งแม่ไข่ข่อยนี่ อุ้ยตะ อุ้ยตะ อุ้ยตะอุ้ยตะอุ้ยตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงอาบน้ำบ่ คือยังมืดครึ้มแท้ อากาศเย็นเย็นอยู่บ่พาอาบกะยา อืม บ่พาอาบกะยาบ่ลูก อากาศมันยังเย็นอยู่อีแม่เอ้ยหนาวยังเช้าอยู่ ยังเช้าอยู่ยังเช้าอยู่ อาตาเอ ปะลุงเอ้ยอาตาเอจ้าเอจ้าเอ เอออาจาเอจ้าเอ ตึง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 จ้าเอ จ้าเอหุ่นหุ่น อะย่างอยู่อะย่างให้ปลาลุงเบิ่งดูย่างให้ปลาลุงเบิ่งดู ย่างได้ละบ่ ย่างเก่งละบ่ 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 อะย่างเบิ่งย่างเบิ่งอะตึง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 อะตึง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 อะตึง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  อะตึงตึงตึง ย่าง เอ้า เอ้า
มันถ่ายน้องนี่มัน เราไปเบิ่ง
อะตึงตึงตึง เอ้ยย่างเก่งเก่งเก่ง เก่ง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 หุ่น หุ่นหุ่นหุ่นอุ้ยจะมาเก่งแท้นี่นะฮะจะมาเก่งแท้นี่เด็กสี่เดือนเก่งจังเลย เด็กสี่เดือนเก่งจังเลยนี่ ฮะ ตึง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  สบายดีบ้างมั้ยสบายดีปะลุงนานเหียนมือโลด สบายดีปะลุง เหียนมือ สบายดีปะลุง เห็นมือ โดน จับมือใส่แล้วพูน อ่ะคลิปนี้ก็สิมาแหนนั่นมือให้เบิ่งเด้อปะลุงเด้อ คลิปนี้น้องมีบุญก็สิมาแหนมือให้เบิ่งเด้อ ข่อยสิดูดมือข่อยนะแซ่บ สีเข้มๆนัวๆนะแซ่บปะลุงเอ้ย สีเข้มๆนัวๆนะแซ่บ เว้าร้ายกับบ่ดูดได้บัดนี้ เขาเว้าให้ร้ายกับบ่ดูดได้บัดนี้ จะมาก้มแท้ จะมาก้มแท้ ดึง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  ติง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 ตะติงติงติงตะติงติงติงตะติงติงติง ติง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 ตะติงติงติง ปึ้ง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 
ไอ้ต้องคุณ ไอ้ต้องคุณเชื่อ
เอ้า เอ้า อะตึงตะตึงตึงเอ้าเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า
ผมก็ไปท่มมือได้ของมัน
เอ้า ตึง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 เอ้าตึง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  ดึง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  อะดึงดึงดึง ดึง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  อากาศดีดีพี่น้องลมโซยโซย แม่นพายุสิมาออกมาได้แม่ลูกอย่าไปต้งปูน อย่าไปต้งปูนออกมา ไม่ไหม อย่าไปต้นปูน กำลังอัน ผสมปูนพี่น้อง ผสมปูนเทพื้น
ใบแห้งก็แค่เพิ่นเพิ่นว่า ไปมาแล้วก็มันก็แห้งแล้วเนาะมันตู้เย็นตะกี้ อากาศกล้วยนี่ ปูทำแล้ว
บ่โดนเนาะบ่โดนก็สิได้เข้าอยู่ในเด้อลูกเอ้ยอดเอาเนาะ อดเอาอยู่ในก็สิได้เข้าจอดอยู่ในแหละ ตากฝนไปก่อน ตากแดดตากฝนไปก่อน จักน้อยแล้ว
แต่น้อยแล้ว
อืม จักน้อยแล้วอดเอา
แต่งตัวงามใช่ไปเทวะ ฮะ
แต่งตัวงามผลินเปื้อนบ่
ไปใช้แต่งตัวงาม
แต่งตัวงามผลินเปื้อนโหน นอน
เด้ ดีเล่น อย่าเด่นดีเด้อ
ไปหาพ่อกลับบ่ ฮะ
<laughs>
ไปเยอะ ไปเยอะจะพาไปหาพ่อกลับ
ว้า
ยินบ่พ่อเฒ่าเว้านะ ฮะ
บ่ได้ขึ้นฮอดมันบ่พ่อกลับ
พ่อเฒ่าเว้าได้ยินอยู่
บ่ได้ ขึ้นฮอดมันอยู่พ่อกลับนะ
อืม ว้า
บ่ขึ้นฮอดเลย แต่ที่มันคือว่าแพงมันซะ
<laughs> ขึ้นฮอดหรือบ่ขึ้นฮอด
ห้ามันคือคือ
ฮะ
เอ๊ะ มันคือคือมัน
เอาเว้าดีๆติแล้วมันบ่ได้ยิน
เห็นคลิปมันบ่ ยังไปเบิ่งคลิปมันอยู่
ใจเย็นๆเด้อ
ใจเย็นๆเด้อมันว่าบ่
ไปกินหมูกระทะน่ะ
เอ้ย กินหมูกระทะ
กินกินหมูกระทะ
มาว่าเอง บ่กินเด้อ
พ่อกลับว่าสิเลี้ยงหมูกระทะ
อืม
โอ้ บอกเฒ่าในเด้อเฒ่าก็อยากเด้อ
บอกลิงบ่
คือว่าไปน้ำฮะ
ไม่ไปบ่ได้แล้วเหตุงาน
ลิงสิไปกินหมูกระทะอยู่ไส
ไม่กินนะเด้อ
ลิงก็ไปเอง
ฮะ
ลิงไปเองนี่ไม่คันมีรถใหญ่
โอ้ลิ้นไปเอง
<laughs> ลิงไปเองลิงมีรถใหญ่
ลิ้นขี่รถใช้ไปนะ
ไม่คันนี่นะมีรถใหญ่
ลิงอยาก ลิงอยากกินหมูกระทะบ่
ไอ้คันนี้พาไปบ่
ฮะ ลิงอยากกินหมูกระทะบ่
แน่
เว้าดีๆก่อน อยากกินอยากกินแล้วเฮ็ดแนวใด
เอ้า
อดเอา
อดเอา กินก็อดเอา
<laughs> อยากกินหมูกระทะอดเอา
โอ้ยบ่ได้กินดอกอยากอดเอา
ว่า ว่าเป็นตาดิตนได้อยากกินหมูกระทะอดเอาว่าซั่น
เงินเอาตี
อดเอาเนาะ
อดอดได้อยู่เนาะ
ยันเปลืองเงินเนาะอดเอาเนาะ
ทำใหญ่อยากกินบ่
อืม
ทำใหญ่อยากกินบ่
เอาไว้แพงเงินแพงเงินไว้ซื้อนมให้น้องเนาะ
กินพ่อมาทำบ่
แม่ ให้ให้น้องใหญ่ก่อนเมื่อหิวเมื่อยาแม่บอกน้องเด้อ
อืม
ว่าให้น้องกินขนม
อืม
ไว้น้องกินขนม
อืม
มันเอ้ยมันคือกินซะ
<laughs>
เอ๊ะ
เกี่ยวเฮียนแต่แท้กินแต่ลูกอมนะ
กินอันเดียว
กินอันเดียว โอ้ยอยากกินอยากกินเดี๋ยวถามก่อนอยากกินแห้งบ่หมูกระทะนะ
อยากกินแห้ง
อยากกินแห้งอยากกินแห้งแล้วเฮ็ดแนวใด
แห้
อยากกินแห้งแล้วเฮ็ดแนวใด
ง ให้แบบนี้เขาจะให้ใจแบบนี้
หายใจแบบนี้ <laughs> อยากกินแห้งหายใจแบบนี้อดเอาบ่
อืม
<laughs> ว่าเป็นตาดีตนสาด
แม่มีอยู่
บอก บอกบอกป้าลุงบอกคุณยายเร็ว บอกคุณยายหน่อย
คุณยายอันเอาเด้อ
คุณยายลิงอยากกินหมูกระทะแต่ลิงอดเอาเด้อว่าสิ
ลิงอันเอาเด้อลิงอยากกินหมูกระทะ
<laughs> หมายความว่าจั่งใดพี่น้องอยากกินหมูกระทะแต่ว่าอดเอาเด้อ <laughs> โอ้ย ปาดโถหิน หินงามรอบนี้ พอดีบ่มีก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่บ่หลาย มาฮอดนี้แม่ลิงก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องมีบุญแหน่เด้อ ลิงลิง บอกปะลุงเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องมีบุญแหน่เด้อปะลุง
ลิงดิ
ลิงนำ ฝากกดติดตาม
ให้เราติดตามให้ลิงลิงกับน้องมีบุญกับแม่ขัน
โดยช่องช่องแม่น้องลิงกับน้องมีบุญแหน่เด้อปะลุง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย